สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Car ช่องที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นต่างๆ ทั้งใหม่และเก่าแบบละเอียดทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นสเปคราคาสมรรถนะและจุดเด่นต่างๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ SUV ที่เคยสร้างตำนานมาอย่างยาวนาน และยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero ไปดูกันเลยครับว่ารถคันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจอย่างไรบ้าง และราคาล่าสุดในปีนี้เป็นอย่างไร Mitsubishi Pajero หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่า Pajero Sport เป็นรถยนต์ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทย Pajero มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 40 ปีเปิดตัวครั้งแรกในปี 1982 ซึ่งเป็นยุคที่ตลาดรถ SUV กำลังเริ่มเติบโต Pajero โดดเด่นด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งทางเรียบและทางวิบาก โดยเฉพาะความสามารถในการลุยเส้นทางสมบุกสมบันต่างๆ ที่หลายค่ายรถยังตามไม่ทันในยุคนั้น ตัวรถ Pajero รุ่นแรกถูกออกแบบมาให้แข็งแรงทนทาน รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พัฒนาให้ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบลื่นทรายหรือโคลนระบบนี้ทำให้ Pajero กลายเป็นที่ยอมรับในหมู่นักผจญภัยอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จของ Pajero ยังสะท้อนผ่านการคว้าชัยชนะในรายการแข่งแรลลี่ระดับโลกอย่างปารีสดาการ์แรลลี่หลายครั้งซึ่งยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของ Pajero เป็นรถสายลุยที่ไม่ธรรมดา เมื่อเวลาผ่านไป Pajero ก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของดีไซน์ความสะดวกสบายภายในรถเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงความปลอดภัยในช่วงรุ่นที่ 2 และ 3 Pajero เริ่มมีการเพิ่มตัวเลือกเครื่องยนต์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซล โดยเน้นความประหยัดและแรงบิดที่เหมาะสมกับการขับขี่ระยะไกล นอกจากนี้ระบบช่วงล่างยังได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ในประเทศไทย Pajero ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่ต้องการรถที่สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดได้อย่างสบาย หรือแม้แต่ผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยในเส้นทางธรรมชาติ Pajero สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งสองกลุ่ม เพราะมีพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งพร้อมทั้งมีช่องเก็บสัมภาระมากมาย มาถึงยุคปัจจุบัน Mitsubishi Pajero ได้รับการพัฒนาจนถึงรุ่นที่ 4 ซึ่งถือเป็นรุ่นสุดท้ายของ Pajero แบบดั้งเดิมก่อนที่ Mitsubishi จะเน้นไปที่ Pajero Sport เป็นหลัก Pajero รุ่นสุดท้ายนี้มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ทันสมัยและหรูหรามากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลดระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะต่างๆ ถูกใส่มาอย่างครบครันเช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ เครื่องยนต์ของ Pajero รุ่นล่าสุดในตลาดโลกมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.2 ลิตร และเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.8 ลิตร ซึ่งทั้งสองตัวเลือกให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทุกสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 5-6 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีเยี่ยม อีกทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ยังคงอยู่ทำให้สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ตามสภาพถนนจริงอย่างเหมาะสมที่สุด ภายในห้องโดยสารของ Pajero ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน การตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ที่นั่งสบายรวมไปถึงเทคโนโลยีเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบเครื่องเสียงจาก Rockford Acoustic Design ที่ให้เสียงคุณภาพระดับพรีเมียม ทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ราคาของ Mitsubishi Pajero ในประเทศไทยปัจจุบันมีหลากหลายระดับ ขึ้นอยู่กับรุ่นและปีที่วางจำหน่าย สำหรับรุ่น Pajero Sport ใหม่ล่าสุดปี 2025 มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1,389,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ราคาอยู่ประมาณ 1,659,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ให้มา แต่ถ้าเป็น Pajero รุ่นเก่าเช่น Pajero Full Size ที่นำเข้าราคามือสองในตลาดปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทไปจนถึง 1,300,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถระยะทางการใช้งานและอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม หลายคนอาจสงสัยว่าควรเลือกระหว่าง Pajero Full Size หรือ Pajero Sport ซึ่งจริงๆ แล้วทั้งสองรุ่นมีข้อดีแตกต่างกัน Pajero Full Size เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ลุยหนักๆจริงๆ มีความทนทานสูงห้องโดยสารกว้างมาก และขับทางไกลได้สบายสุดๆ ส่วน Pajero Sport จะเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า ด้วยการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ประหยัดน้ำมันมากกว่า และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีเรื่องขององค์การดูแลรักษา Mitsubishi Pajero ถือว่าเป็นรถที่ดูแลไม่ยากอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการของ Mitsubishi มีครอบคลุมทั่วประเทศและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาแต่ละครั้งก็ไม่สูงเกินไป อีกทั้งตัวรถเองก็ถูกออกแบบมาให้มีความทนทานทั้งเครื่องยนต์ ช่วงล่างและระบบส่งกำลังจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ Pajero ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะหยุดผลิตรุ่นใหม่แล้วก็ตาม สำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง เดินทางไกลแบบสะดวกสบายหรือแม้แต่ต้องการรถที่สามารถลุยเส้นทางยากๆอย่างภูเขาป่าหรือทะเลทราย Pajero คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ สมรรถนะที่พิสูจน์แล้วจากการแข่งขันแรลลี่ระดับโลก ดีไซน์ที่ยังคงความสวยงามทันสมัยแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี และความคุ้มค่าในเรื่องราคาทำให้ Pajero เป็นรถที่ยังคงน่าจับตามองอยู่เสมอ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่อยากได้รถที่สามารถเป็นทั้งเพื่อนร่วมเดินทางในชีวิตประจำวัน และเป็นนักผจญภัยในวันหยุด Mitsubishi Pajero คือคำตอบที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Mitsubishi Pajero ที่เรา the car นำมาฝากทุกคนในวันนี้หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ